โอเคนะครับก็สวัสดีนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ก่อน 20 กรกฎาคมนะครับ2563นะครับวันจันทร์ นะก่อนที่อาทิตย์ประมาณเสาร์นะครับเสาร์อาทิตย์น่าจะเป็นหยุดอาทิตย์จันทร์อังคารนะน่าจะเป็นวันหยุดยาวของหลายๆคนนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่ามีการสอบเมื่อไหร่นะครับแต่สิ่งที่วันนี้เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของการประกัน นะติวสอบเรื่องของประกันรถนะครับ ก็เราจะเมื่อครั้งที่แล้วนะครับหลาย part ที่แล้วครับคลิปที่แล้วนี่เราพูดถึงเรื่องของประกันตัวพรบเนาะหรือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ ก็หลักๆเลยย้อนกลับไปก็ไปพิจารณานะครับสถานการณ์นะครับเวลาที่เขาถามถึงตัวบุคคลให้ไล่จากหลังมาหน้านะครับเสร็จแล้ว ก็จะถามตัวละครไหนให้ดูก่อนว่าตัวละครนั้นน่ะอยู่ตรงไหนของโจทย์เขาเป็นใครเป็นคนที่นั่งไปนะครับหรือว่าเป็น คนเนี่ยเป็นคนที่นั่งไปหรือว่าเป็นคนที่ขับวันนี้ถ้าเป็นคนที่นั่งไปหรือคนที่อยู่ข้างนอกจบเป็นฝ่ายถูกเสมอนะครับแต่ว่าต้องมาดูว่าฝ่ายผิดมีพรบหรือเปล่านะครับถ้าฝ่ายผิดมีพรบโอเคทุกคนได้สูงสุดหมดยกเว้นคนขับที่เป็นฝ่ายผิดถ้าฝ่ายผิดไม่มีพรบก็ดูว่าตัวเองได้นั่งรถหรือเปล่าถ้านั่งรถแล้วรถตัวเองพรบก็เบิกกับพรบของรถตัวเองนะครับแต่ถ้าคนอยู่นอกรถแล้วรถฝ่ายคนอยู่นอกรถหรือโดยสารมารถคันที่เป็นฝ่ายผิดนะครับมันก็จะไม่มีพรบมารองรับคุณ 100% เนี่ยอันนี้คุณต้องเบิกกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถนะครับกองทุนจะให้เบิกเฉพาะเบื้องต้นเท่านั้นและเป็นการเบิกที่ไม่มีพรบนะครับมารองรับไม่ใช่พรบแค่ฝ่ายผิดนะครับพรบที่รถตัวเองนั่งมาน่ะไม่มีมารองรับคุณก็เบิกกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถนะครับก็วิเคราะห์กันแบบนี้นี่คือพรบนะฮะย้อนกลับไปดูได้นะครับฝึกว่าโจทย์มาให้เยอะมากนะครับมันย้อนกลับดูโจทย์ได้นะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนโจทย์ก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับขออนุญาตพูดถึงนิดนึงว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราพูดถึงพรบไปแล้วนะพรบเนี่ยเราบอกแล้วว่ามันคือภาคนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงในส่วนของประกันภัยภาคบังคับนะครับบังคับคือบังคับโดยตัวกฎหมายนะครับร่างมาเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเลยนะฮะแล้วคราวนี้เราจะมาพูดถึงว่าในส่วนของ เมื่อมีภาคบังคับนะครับก็จะมีภาคสมัครใจนะครับตามชื่อนะฮะคำว่าสมัครใจหมายถึงว่าอยากทำนะครับพึงจะทำก็ทำไม่ทำก็ได้แล้วแต่ความสมัครใจนะครับบางครั้งเราเห็นเป็น VLM นะครับหรือ VMI อย่างเงี้ยเอ้ยมันคือประกันอะไรครับมันคือประกันในตัวของรถยนต์ภาคสมัครใจนะครับvoluntary นะครับ motor insure นะครับตัวนี้คือประกันตัวภาคสมัครใจโอเคไหม นะครับแล้วก็เนี่ยภาคสมัครใจสำคัญอย่างไรนะครับภาค เราลืมว่าภาคบังคับเนี่ยมันคุ้มครองแค่คนเนาะหรือคุ้มครองคนที่ประสบนะครับผู้ในดูคุ้มครองคนอย่างเดียวในส่วนของทรัพย์สินของรถเราบางทีเนี่ยพรบไม่ได้ตามไปคุ้มครองตามเงื่อนไขคือพรบคุ้มครองแค่อะไรครับ พรบคุ้มครองแค่ เรียกนะพรบจะคุ้มครองแค่บุคคลไม่ได้คุ้มครองทรัพย์สินโอเคไหมฮะไม่ได้คุ้มครองความรับผิดซะทีเดียวแต่เขาจะคุ้มครองว่าใครเป็นผู้ประสบอุบัติเหตุแล้วผู้ประสบอุบัติเหตุนั้นเนี่ยเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดแล้วฝ่ายผิดนั้นต้องมีพรบรับรองหรือไม่นะครับอันนั้นแหละคือเรื่องของตัวพรบจะคุ้มครองเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้รถเราเนี่ยมันการขับรถไปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนที่ได้รับความเสียหายถูกไหมครับมันก็จะมีเรื่องของรถยนต์นะครับหรือทรัพย์สินคนอื่นได้รับความเสียหายไปด้วยนะอย่างเห็นภาพนี้นี่ก็คือแน่นอนรถเสียหายนะครับเรามาดูภาพนี้นะครับเสียหายทั้งตัวบ้านแล้วก็ตัวรถถูกไหมฮะมันจะมีความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของเราเองหรือเป็นทรัพย์สินของคนอื่นในตัวประกันรถก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นก็มีประกันในตัวนี้เพิ่มไปแล้วกันนะครับให้บริษัทประกันมารับความเสี่ยงในส่วนที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นความรับผิดที่ต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะครับแล้วก็คุ้มครองตัวรถแล้วก็สำหรับเพิ่มเติมมาเป็นสัญญานะครับเป็นเขาเรียกเอกสารเพิ่มเติมหรือว่า เอกสารแนบท้าย ก็จะมีคุ้มครอง3อย่างนี้เป็นตัวหลักนะฮะมาดูกันหน่อยนะครับ คราวนี้ในส่วนประกันรถยนต์เนี่ยนะครับเราก็จะมีภาคสมัครใจเนาะที่เป็นตัวที่เรา ง่ายๆตอนนี้ถ้าสมมติว่าขายประกันเรามีพรบเป็นยืนหนึ่งถูกไหมครับถ้าเป็นวินาศภัยซึ่งมันโดยบังคับโดยกฎหมายเพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับอันที่2ก็คือตัวประกันภัยนะครับภาคสมัครใจของตัวรถยนต์นี่แหละนะครับซึ่งประกันภัยภาคสมัครใจของตัวรถยนต์เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ความสมัครใจนะครับสามารถเลือกความคุ้มครองได้นะฮะว่าจะเอาทุนเท่าไหร่นะครับซึ่งทุนก็จะต้องดูข้อจ่ายตามจริงเนาะทุนทำทุนสูงก็เป็น over insure นะครับก็แสดงว่าทำเกินเขาก็จ่ายเท่าที่ตามจริงเพราะฉะนั้นคุณก็จะทำ over ไปแล้วก็ทำให้เรานะครับจ่ายเบี้ยโดยไม่สมเหตุสมผลนะฮะ เราก็สามารถเลือกความคุ้มครองได้ครับอาจจะเท่านี้อาจจะโอเคมูลค่ารถเราตามจริงนะครับเราเอาตามที่มันควรจะเป็นแต่เราอาจจะไปเพิ่มในส่วนของความรับผิดต่อบุคคลภายนอกไปเพิ่มในส่วนของการประกันตัวผู้ขับขี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เพิ่มก็ได้แบบนี้เราเรียกว่าเฮ้ยก็เป็นการที่เราเลือกมาเองถูกไหม นะครับ โอเค คราวนี้เบี้ยแต่บริษัทไม่เหมือนกันนะครับมันก็หลายๆเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะ ความเสี่ยงนะครับของรถประเภทนี้บริษัทนี้ก็เลยให้เบี้ยที่สูงนะครับบางบริษัทก็ให้เบี้ยตาม เขาเรียกว่าประวัติในการเคลมของตัวเองนะครับถ้าเขามีล็อตเคลมของรถยี่ห้อนี้สูงนะครับเบี้ยพื้นฐานของรถยี่ห้อนี้ก็จะสูงไปด้วยโอเคไหม นะครับ เพราะถ้ารถเคลมต่ำหรือว่ารถเรทที่มันไม่ค่อยมีการเคลมเนี่ยครับเบี้ยก็จะถูก นะแล้วก็ขึ้นอยู่ที่สองขึ้นอยู่กับชื่อเสียงบริษัทนะครับถ้าบริษัทนั้นมีชื่อเสียงมีความน่าเชื่อถือเนี่ยนะครับ เบี้ยเขาก็จะแพงแต่ถ้าบริษัทใหม่ๆเขาก็จะพยายามทำให้เบี้ยถูกเพื่อดึงดูดลูกค้าเข้าไปซื้อนะครับและเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะปรับให้สู่เข้าสู่ line balance โอเคไหม แล้วดูส่วนเวลาคุ้มครองนะครับเวลาคุ้มครองมีอยู่2แบบนะฮะถ้าให้คุณได้คุ้มครองเริ่มคุ้มครองทันทีนะครับหรือคุ้มครองณเวลาที่แจ้งเนี่ยนะครับ กรณีคุ้มครองทันทีจะเริ่มคุ้มครองตั้งณเวลาที่แจ้ง และบริษัทจะตอบรับประกันนะครับ คือถ้าวันนี้เดินเข้าไปนะครับเราบอกว่าขอคุ้มครองตอนนี้เลยนะครับสมมตินะมันก็จะคุ้มครองเลยแต่ตามหลักการคือถ้าตาม ทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ เขาจะคุ้มครอง เริ่มคุ้มครองนะ เขาจะเริ่มคุ้มครอง ก็ดีนะขออนุญาตออกนะมันรู้สึกว่ามันเสียตอน เขาจะเริ่มคุ้มครองณเวลาที่มันมีงานแล้วก็ปริ้นเอกสารออกมานั่นแหละครับเวลาที่เริ่มคุ้มครองโอเคไหมนะครับประมาณนั้นเนาะ ที่เราปริ้นนะครับเราเนี่ยไฟล์ปั๊บเวลานี้จะเป็นเวลาที่คุ้มครองเลยนะครับแต่ถามว่านะสมมติมีการแจ้งงานและมีการคีย์เข้าไปแล้วนะครับบางทีกรมมันยังไม่ออกก็คือมันคุ้มครองตามเวลาที่เรา มีการแจ้งงานแล้วก็จ่ายเงินเข้าไปนะครับโอเคไหมเราก็สามารถที่แบบ ตีว่าเฮ้ยมันคุ้มครองแล้วเวลาที่แจ้งก็ได้นะครับแต่ต้องดูด้วยว่ามันไม่ผิดเงื่อนไขนะในการเคลมคุณหรือว่ามันไม่มีสอบพิรุธในเรื่องของการที่ทำประกันปั๊บแล้วรีบเคลมหรือหวังเคลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบนั้นก็เขาจะดูเป็นเคส by เคสนะครับนะแล้วก็มากรณีทำล่วงหน้าเช่น วันนี้วันที่20นะครับอยากให้คุ้มครองวันที่30เนี่ยนะครับเขาก็จะคุ้มครองวันที่30เวลา เที่ยงคืนกับอีก1 นาทีนะครับขึ้นวันใหม่แล้วว่างั้นเถอะนะก็จะคุ้มครองไป นะครับ เวลาที่สิ้นสุดนะครับก็คือเวลาเริ่มต้นจะต่างกันนะคุณแจ้งว่าคุ้มครองวันนี้ก็คุ้มครองวันนี้ก็คุ้มครองทันทีคุ้มครองทันทีคือไปในวันนี้แหละแต่ถ้าคุ้มครองล่วงหน้าก็จะไปเริ่มต้นของวันที่คุ้มครองล่วงหน้านะครับเวลา เที่ยงคืน1 นาทีแต่ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นนะครับทันทีหรือเริ่มต้นล่วงหน้าก็แล้วแต่นะครับกรมธรรม์จะหมดเวลา 16:30 น.ของวันที่หมดอายุ สมมุติว่าเราให้คุ้มครองวันที่30กรกฎาคมนะครับ2563นะครับประกันก็จะไปหมด30กรกฎาคม2563แต่เดี๋ยวก่อนนะครับประกันไม่ได้หมดเวลา 5:59 น.ที่จะขึ้นวันใหม่นะครับประกันหมดณวันที่นะครับ30กรกฎาคม2564ซึ่งเวลาที่หมดคือ 16:30 น.ดังนั้นถ้าวันนี้คุณปล่อยให้ประกันขาดแล้วคุณคิดว่าหมดตอนเที่ยงคืนอันนี้ผิดนะครับนั่นหมายว่าถ้าคุณไปต่อหมดเที่ยงคืนไม่เป็นไรหลังเที่ยงคืนก็ไม่ได้ใช้รถแล้วลองคิดดูนะครับว่า ช่วงมันหมด 4:30 น.หลังจาก 4:30 น.ไปถึงเที่ยงคืนที่คุณว่าหลังจากนั้นจะไม่ได้ใช้รถแล้วนะครับรถคุณถือว่าไม่มีประกันนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นหมดวันไหนก็ตามวันที่อยู่ในหน้ากรมธรรม์นะครับแต่ว่า วันนี้หน้ากรมธรรม์แต่เวลาหมดคือ 16:30 น.ดูดีๆนะครับไม่ใช่หมดตอน 5 ทุ่ม 59 นาทีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดนะเพราะประกันต่อให้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้ามันเมื่อไหร่ก็ตามขาดผลหรืออะไรนี้นี่นะครับหรือเลยวันไปเนี่ย ในสายของประกันเนี่ยก็จะขอตรวจสภาพรถใหม่ก็คือถ่ายรูปรถใหม่แล้วแผลที่คุณยังไม่ได้เคลมเนี่ยมันจะเป็นปัญหาคือมันจะติดดีมากถ้าคุณไม่สามารถเคลมได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นประกันเนี่ยถ้าเรามีแผลแล้วมันตัดขาดอะไรเงี้ยเป็นไปได้ก็รีบแจ้งเคลมจริงๆเคลมควรแจ้งนะตอนที่เกิดเหตุนะครับสำคัญที่สุดเลยถ้าจำเป็น นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับเพื่อความเข้าใจกันหน่อยเรื่องของการแจ้งนะครับสมมติว่านายกเนี่ยทำประกันภาคสมัครใจนะครับเวลา 12 นาฬิกานะครับเดินเข้ามาซื้อนะแล้วบอกว่าให้คุ้มครองทันทีเลยสมมติวันนี้เป็นวันที่1 มกราคม 2561นะครับ ย้อนไปสัก2 ปีแล้วเลยกัน จะเริ่มคุ้มครองเมื่อไหร่นะครับและสิ้นสุดเมื่อไหร่โอเคคราวนี้ดูนะครับผมมาเดินมา 12 นาฬิกาแล้วก็ให้คุ้มครองไปครับ คุ้มครองทันทีไม่ต้องยินมากคุ้มครองไปเลยคุ้มครองทันทีตอนนี้นะครับรีบนะฮะ คุ้มครองทันทีโอเค นะฮะก็คุ้มครองทันทีแล้ววันนี้วันที่1ก็แสดงว่าวันคุ้มครองก็จะต้องเป็นวันนี้ทันทีก็คือทันทีตอนนี้วันนี้ถูกไหมครับ ความคุ้มครองของวันคุ้มครองก็จะวันที่1นะครับมกราคม 2561และประกันจะไปสิ้นสุดวันที่1 มกราคม 2562แต่เวลาก็คือเท่าไหร่ครับ 16:30 น.หรือบ่าย 4:30 น.ของวันที่คุณอันนี้หมายถึงว่าถ้าคุณทำเต็มปีนะแต่บางบริษัทบางครั้งบางทีเนี่ยอาจจะทำเป็นปีครึ่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบริษัทนะครับจ่ายเบี้ยขยายขึ้นอยู่กับบริษัทนะครับบางบริษัทก็จะให้ขยายเพิ่มบางบริษัทก็จะให้ซื้อเพิ่มแล้วแต่เงื่อนไขนะครับถ้าคุณทำเกินปีแต่ปกติคือเราจะทำเต็มปีเนาะปีต่อปีนะครับ ต่อมานะครับถ้ากรณีนะครับในขอแจ้งทำประกันวันที่1 มกราคม 2561แต่ให้คุ้มครองสิ้นเดือนมกรานะครับย้ำนะเดินเข้าไป1 มกราก็จริงนะครับแต่ว่าให้คุ้มครองวันสิ้นเดือนมกราประกันจะเริ่มคุ้มครองและสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้น เข้าไปวันที่1 มกราก็จริงแต่ให้คุ้มครองตอนสิ้นเดือนนะครับมกราก็แสดงว่ามันเป็นการแจ้งล่วงหน้าถ้าล่วงหน้าจะเริ่มต้นเวลาเที่ยงคืน1 นาทีของวันที่จะให้คุ้มครองนะครับซึ่งสิ้นเดือนมกราคือวันที่31 มกราเป็นวันสิ้นเดือนของมกรานะครับก็เลยนับเป็นวันที่31 มกราก็สู่วันที่31 มกรา1 นาทีปุ๊บคุ้มครองเลยนะครับแต่ก็จะไปสิ้นสุดวันที่31 มกราคม 62นะครับคือ1ปีในเวลา 16:30 น.ของวันที่31มกราคมเห็นไหมครับ ถ้าแจ้งทันทีก็คุ้มครองนะตอนนั้นแหละคุ้มครองนะตอนที่แจ้งงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็เริ่มคุ้มครองเลยวันนั้นเลยนะครับแต่ถ้าแจ้งล่วงหน้าจะคุ้มครองช่วงเที่ยงคืน1นาทีของวันที่คุณแจ้งและสิ้นสุดนะครับถ้าครบ1ปีคือหมดวันนั้นแต่เวลาที่หมดไม่ใช่เที่ยงคืน1นาทีนะครับหมดเวลาที่หมดคือ 16:30 น.ของวันที่คุณคุ้มครองนะครับในกรณีที่ทำแบบเต็มปี ต่อนะครับ คุ้มครองทันทีทำตอนไหนคุ้มครองตอนนั้นนะครับแจ้งล่วงหน้าก่อนวันคุ้มครองนะอย่าลืมว่าวันแจ้งล่วงหน้าก่อนคุ้มครองเริ่มคุ้มครองเที่ยงคืน1นาทีของวันที่คุณให้คุณคุ้มครองนะครับไม่ว่ากรณีใดก็ตามเวลาที่หมดก็คือ 16:30 น.ปีถัดไปนะครับของวันคุ้มครองนั่นเอง ต่อนะครับ